เรานัดกัน เจอกัน ไปด้วยกัน ตามหาความฝันอันรื่นรม
แอบบินตามนกบิน แอบปลอมเป็นก้อนหิน แปลงร่างเป็นแมลงจักจัน ถ้าอยากจะปีนก็ปีน แต่เราต้องมีพลัง ต้องเสริมกำลัง ด้วยการร้องเพลง เด็กสนจนเทวดา คนฟ้ายังกลุ้มใจ ส่งดาวประกายสุขใส ไว้ในใจเด็ก หากหัวใจยังงามตราฟ้าครามยังดีเรามี ทุ่งแสงตะวัน คืนที่คราว เช้ามีตะวัน ตราบใดโลกมีคนหวานฝันดาวสดใสเด็กสวยงาม
ในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมา ทุ่งแสงตะวันได้นำเสนอกิจกรรมเรื่องราวต่างๆ ที่ให้เด็กๆได้เรียนรู้สิ่งที่อยู่ใกล้ตัว วันนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ เราจะไปไกลกันที่จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ ที่โรงเรียนวัดวังสวัสดีนะคะ ที่นั่นเด็กและครูใช้แปลงผักหลังโรงเรียนเป็นแหล่งความรู้ค่ะ ปรับประยุกต์เข้าอีกหลายวิชาเลยทีเดียวทำให้เด็กๆได้เรียนรู้ว่าจะคิดเองยังไง แก้ปัญหายังไง ทำเองได้อย่างไร เด็กๆมีความสุขแค่ไหน วันใหม่สีแดงจะเล่าให้ฟังค่ะ
อันนี้ชื่อโจค่ะ นี่ อันนี้กาแฟ นี่โม และตัวนี้ ยานีจี้ นี่ตัวนี้โอวัลติน ด้วย ให้กินไม่กินแต่เนี่ยตอนเช้าเสาร์อาทิตย์ก็จะซักผ้า แล้วก็ไปซักที่ของ ก็อยู่ที่บ้านถ้าเกิดว่าตอนเย็นกลับมาจากโรงเรียนค่ะถ้าแม่ไม่อยู่ก็จะไปหุงข้าวล้างจานค่ะ แล้วก็บางครั้งก็ทำกับข้าวด้วยค่ะเมื่อทำเสร็จแล้วก็จะมาเล่นกับหมาแล้วก็พากันไปอาบน้ำนี่พ่อหนูค่ะ พอเขาเคยไปอบรมเกษตรนะคะก็ทำแปลงผักรวมกับหนูที่เกาะค่ะ นี่ก็ปลูกเองค่ะ นี่แม่หนูค่ะ <laughs> แล้วก็จะทำพวกน้ำยาเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ทำน้ำยาบ้างทำกับข้าวอร่อยค่ะ <laughs> พอแปลงผักนี่ก็คือครูของพวกหนูค่ะทำให้พวกหนูมีความอดทน ในวิชาระบบนิเวศในแปลงผักค่ะเราก็จะนำมาบูรณาการกับทุกกลุ่มวิชาค่ะ
สนับสนุนโดย โตโยต้า น้ำดื่มตราสิงห์
ทุกเช้าก่อนเข้าเรียน วันใหม่สีแดง เพื่อนป.6 และน้องๆ โรงเรียนวัดวังสวัสดี อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ มีหน้าที่สำคัญต้องมาทำที่นี่ค่ะ
ก็ตอนเช้าค่ะ ก็ตั้งแต่ชั้นป.1 ถึงชั้นป.6 ค่ะเขาก็จะมารดน้ำแปลงผัก อย่างป.1 นี่เขาก็จะมีแปลงผักซึ่งทำร่วมกับพี่ๆค่ะ ช่วยกันดูแลพอตอนกลางวันก็มาช่วยกันดูแลบางครั้งก็ร้องเพลงให้ผักฟังบ้างค่ะ
กว่าผักจะโตสวยน่ากินอย่างนี้ วันใหม่และคนอื่นๆ ต้องวางแผนลงมือขุดดินเตรียมแปลงเองตั้งแต่แรก เรียกว่าได้คิดได้ทำได้สัมผัสได้สังเกต แก้ไขปัญหาทุกขั้นตอน ผักของเด็กๆจึงเป็นมากกว่าผักค่ะ
ก็แปลงผักนี่ก็คือครูของพวกหนูค่ะทำให้พวกหนูมีความอดทนค่ะทำให้หนูมีความรับผิดชอบตรงต่อเวลาค่ะ มันฝึกนิสัยให้พวกหนูจากเมื่อก่อนนั้นตั้งแต่ป.5 นะคะพวกหนูขี้เกียจรดน้ำกันมากเลยค่ะทุกคนเลยค่ะพี่ป.6 เขาก็จะยึดและพอมาถึงป.6 ครูเขาก็จะให้ปลูกผักและนิสัยนั้นก็จะเริ่มเปลี่ยนไปค่ะก็เรียนได้ทุกวิชา นี่ผักกาดใช่ปะ ผักกาดผักคะน้า ฉันได้มาจากแปลงผัก เราปลูกด้วยความรักน้องรู้จักกันทุกคน
นี่เป็นงานส่วนหนึ่งของวิชาภาษาไทยที่ครูให้วันใหม่และเพื่อนๆ
ใหญ่ก็น่ารัก ผักบุ้ง
เรียนรู้จากผักค่ะ
ก็คือในวันพฤหัสบดีนี่จะเป็นบูรณาการทุกกลุ่มวิชาคือเอาวิชาระบบนิเวศในแปลงผักคือแปลงผักของเรานะคะมาบูรณาการแต่ละวิชาก็อย่างเช่นวิชาภาษาไทยใช่ไหมคะเราก็ไปดูในแปลงผักว่าในแปลงผักเนี่ยเรามีผักอะไรบ้างเราก็นำมาแต่งเป็นกับยานี11ค่ะ
เป็นวิชากพอถ้าโยงเกี่ยวกับผัก ก็เกี่ยวกับเรื่องอาหารค่ะ เราก็สามารถได้รู้จัก ผักที่เรายังไม่รู้จัก แล้วก็เราก็สามารถนำผักมาปรุงเป็นอาหารรับประทานได้
วิชาสรนค่ะ ก็คือการวาดภาพระบายสีพวกศิลปะค่ะก็แบบว่าเด็กทุกคนตั้งแต่ชั้นอนุบาลชั้นป.6 นะคะก็ชอบกันมากค่ะ ก็นำมาวาดครูเขาสอนให้วาดแบบวาดตามความจริงวาดของจริงนะคะไม่แบบว่าไม่อย่างเช่นเธอไปวาดรูปผักคะน้านะไม่ใช่ว่าจะไปเปิดดูในหนังสือใช่ไหมคะเพราะในหนังสือก็จะมีเพราะถ้าเกิดว่าให้พวกหนูรู้แต่ในหนังสือพวกหนูก็เบื่อกันนะคะก็ไม่ได้เห็นของจริงเลยคุณครูก็จะสอนเสมอให้วาดจากของจริงค่ะ
ไปสปชใช่ไหมคะสปชเราก็ได้รู้เรื่องพืชหลายๆชนิด แล้วก็รู้ว่าแมลง ที่เป็นมิตรกับผักเราหรือโทษกับของผักเรา ได้รู้หลายๆอย่าง
วิชาคณิตศาสตร์ใช่ไหมคะเมื่อเราปลูกผักแล้วเนี่ยเราถึงวันที่เราเก็บขายแล้วใช่ไหมคะเราก็จะนำผักมาชั่งค่ะก็อยู่ในบทที่6ชั่งตวงวัดแล้วค่ะ ก็นำมาชั่งแล้วก็พอมัดได้แล้วเราก็นับว่าเราเก็บผักครั้งนี้ได้กี่มัดแล้วเราก็นำไปขายค่ะ สมมติว่ามีทั้งหมด20มัดมัดละ5บาทใช่ไหมคะเราก็จะคิดว่าเราจะต้องได้เงินเท่าไหร่ แล้วผักนะคะสอนในวิชาจริยะได้คือถ้าเกิดว่าคุณครูจะไปสอนใช่ไหมคะให้คุณครูเขียนบนกระดานเนี่ยความอดเขียนคำว่าอดทนใช่ไหมคะเขียน100 คำเด็กก็ไม่เกิดค่ะช่วยเขาทำจริงก็คืออย่างเช่นการหยอดผักบุ้งค่ะ ก็แปลงเรานะคะก็จะเป็น1 คูณ 6 ตารางเมตรค่ะใช้คาด6หรือคาด4นะคะคาดออกมาเป็นแถวค่ะถ้าเกิดว่าเราคาดเป็นแถว1 คูณ 6นี่จะได้ทั้งหมด120 แถวค่ะแถวแถวนึงเนี่ยจะใช้เมล็ดผักบุ้ง30 เมล็ด ก็120 แถวก็ทั้งหมดประมาณ 3,600 เมล็ดค่ะต้องตั้งใจหยอด
วันใหม่บอกว่าที่สามารถโยงเรื่องผักไปสู่วิชาต่างๆได้ เพราะว่ามีคุณครูวิชารัตน์สิมพลีวงศ์ช่วยสนับสนุนและให้คำปรึกษาค่ะ
มีแต่ทำใจ คือตอนแรกเนี่ยต้องยอมรับว่าหนักใจเพราะเราเคย เป็นผู้บอก เพราะว่าเราใจร้อนเด็กตอบเราช้าใช่ไหมคะ ทีนี้พอมาคิดดูแบบพฤติกรรมของเด็กก็ไม่ได้เปลี่ยนเลยแบบ เราเห็นบางครั้งเขาเบื่อหน่าย พอเบื่อหน่ายปั๊บเราก็ไม่อยากสอน แต่พอเราเริ่มได้เอาไหนลองเล่นเกมกันดีกว่า ที่เห็นได้ชัดคือดวงตาเขาเลย ฉายแววโอ้โหกระหายเลยอยากเล่นพอเราเริ่มตรงนี้ปุ๊บได้คิด ในการที่จะให้เด็กมาเป็นศูนย์กลางเนี่ยต้องพร้อมหนึ่งตัวครูต้องพร้อม ครูต้องมีความรู้ชัดเจนมากขึ้นพร้อมที่จะ ช่วยเหลือเด็กในบางเรื่อง ต้องพร้อมตรงนี้แล้วก็ มือที่สามสำคัญที่สุดสำหรับครูสองมือของครูไม่พอมือที่สามสองมือของครูนี่ยังไม่มีความสำคัญมากนะมือที่สามสื่อสำคัญที่สุด
การเปิดโอกาสให้เด็กได้คิดได้เรียนรู้เองมีประโยชน์หลายอย่างค่ะ
เพราะสื่อตามธรรมชาติเนี่ยเราได้มองเห็นว่าอย่างแปลงผักเนี่ยเป็นสื่อที่มีชีวิต ใช่ไหมคะเป็นสื่อที่มีชีวิตดินทุกก้อน ผักทุกต้นแล้วก็แมลงทุกตัวเป็นครูได้หมดแต่ตรงนั้นถามว่าในห้องเรียนมีไหมไม่มีมีเพียงรูปภาพไม่มีชีวิต จากตรงนี้เวลาเด็กไปหาองค์ความรู้เด็กจะต้องออกนอกห้องเรียนกลายเป็นห้องเรียนธรรมชาติภายในบริเวณนี้ทั้งหมด จากภาพตรงนี้ แล้วผลผลิตที่เกิดในปลายปีเด็กกล้าแสดงออกเด็กกล้าพูดเด็กกล้าทำ
ได้เรียนได้รู้ได้ผักเป็นครู วันใหม่และเพื่อนๆ จึงรู้เรื่องผัก และการปลูกผักเป็นอย่างดีค่ะ เดี๋ยวนี้มีคนแวะเวียนมาดูแปลงผักและขอความรู้จากเด็กๆอยู่บ่อยๆค่ะ
วันนี้จะมีคุณลุงเกี่ยวที่เขาทำเกษตรมาดูงานที่โรงเรียนค่ะ จะมาดูวิธีการทำดินหมักสังเคราะห์การปรับศัตรูพืชอย่างไรอะไรเงี้ยค่ะ
ช่วงสายของวันนี้โรงเรียนวัดวังสวัสดีจะมีคนมาดูงานฝีมือเด็กๆค่ะ วันใหม่เพื่อนๆเด็กนักเรียนโรงเรียนวัดวังสวัสดี ปลูกผักมีแปลงผักเป็นแหล่งความรู้มานานหลายปี จนคนเริ่มรู้จักแล้วนะคะ มีคนมาแวะเวียนดูงานกันเป็นประจำสม่ำเสมอ เพราะว่าเด็กๆทั้งเชี่ยวชาญแล้วก็ชำนาญ อีกสักครู่จะไปดูเด็กตัวเล็กๆอย่างวันใหม่สีแดง จากเด็กนักเรียนกลายเป็นวิทยากรลีลาเยอะเลยล่ะค่ะ สักครู่นะคะ
ถามว่าแล้วคุณลุงนะคะคืนอะไรให้กับธรรมชาติไปบ้างแล้วหรือยังนะคะ ก็เพื่อปรับดินด้วยนะคะ
ทุ่งแสงตะวัน
สนับสนุนโดยองค์การโทรศัพท์แห่งประเทศไทย EGR ขอร่วมสร้างจิตสำนึกที่สวยงามต่อป่าไม้เมืองไทย
กราบเรียนท่านผู้นำเกษตรกรที่เคารพทุกท่านค่ะ หนูเด็กหญิงวันใหม่สีแดง เป็นนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนวัดวังสวัสดี สังกัดสำนักงานการประถมศึกษาอำเภอเมืองนครสวรรค์ จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ หนูต้องขออนุญาตเรียกท่านนะคะว่าคุณลุงได้ไหมคะ เพราะว่าคุณลุงที่อยู่บ้านของหนูนะคะ ก็อายุไล่เลี่ยกับท่านค่ะ เรียกปู่เลยอะค่ะ
เด็กและครูโรงเรียนวัดวังสวัสดีจังหวัดนครสวรรค์แห่งนี้ มักจะมีคนสนใจเข้ามาดูการเรียนการสอนแทบไม่เว้นแต่ละวันค่ะ วันนี้เป็นคุณลุงคุณน้าจากกลุ่มธกส.หรือธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์จังหวัดนครสวรรค์
หนูขอให้เป็นธรรมชาตินะคะปลูกผัก ใจ ของคุณลุง
วันใหม่
และวิธีนี้นะคะก็เรียกว่าการคืนธรรมชาติสู่ดินค่ะ
รับหน้าที่เป็นวิทยากรให้ความรู้ค่ะ
เพราะในชีวิตประจำวันของพวกหนูนะคะ จะต้องอยู่กับธรรมชาติถามว่าแล้วคุณลุงนะคะ คืนอะไรให้กับธรรมชาติไปบ้างแล้วหรือยังนะคะ ถ้ายังนะคะ คุณลุงกลับไปที่บ้านแล้วปลูกต้นไม้สิคะ หรือปลูกผักก็ได้ค่ะ ต้องเป็นผักปลอดสารพิษด้วยนะคะ และนี่ก็คือการที่เราตอบแทนธรรมชาติไปแล้วค่ะทำในปรับสภาพดินที่มันไม่ดีนะคะให้กลับเป็นดินที่สามารถปลูกผักได้ค่ะ
เริ่มให้ความรู้กันตั้งแต่ขั้นตอนแรกของการปลูกผักเลยค่ะ
ตอนแรกคุณลุงก็ต้องหาพื้นที่ก่อนนะคะ แต่พวกหนูไม่นิยมเลือกพื้นที่หรอกค่ะ เพราะว่าคุณครูสอนหนูว่าที่ไหนมีน้ำที่ไหนมีดินต้องทำกินได้ค่ะ แล้วเราก็ขุดตากดินหรือหงายดินค่ะ เราตากดินไว้ประมาณ 3-5 วันนะคะ เมื่อเรานำเครื่องมาขึงเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราก็แหวกอกค่ะ หรือแหวกร่องท้องหมูนะคะ ตรงกลางจะเป็นรูปตัววีค่ะ เมื่อเราแหวกอกเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราก็ไปหาเศษวัสดุอะไรก็ได้ค่ะ ที่ไล่แมลงนะคะ ไม่แต่ที่ยกเว้นนะคะก็คือพลาสติกค่ะ เพราะว่าพลาสติกนี้นะคะ ย่อยยากมากเลยค่ะ ก็คุณลุงจะทำได้หลายชั้นก็ได้นะคะ แต่หลายๆชั้นก็อยู่ที่ 3 นี่แหละค่ะคือ 3 ชั้นค่ะ
คุณลุงคุณน้ากลุ่มนี้ส่วนใหญ่ทำไร่ข้าวโพดมันสำปะหลังปลูกผัก
มีชั้นล่าง
ประสบปัญหาจากการใช้ยาฆ่าแมลง
ชั้นกลางและชั้นบนค่ะ เราก็ใส่ชั้นที่3 กับชั้นล่างสุดนี่แหละค่ะ
ดินเสื่อม น้ำเสีย สารพิษสะสม
เราใส่ไปนะคะ เมื่อเราใส่ครบ3 ชั้นแล้วนะคะเราก็ตั้ง
ก็เลยตั้งใจมาดูและขอความรู้ค่ะ เพราะครูและเด็กโรงเรียนวัดวังสวัสดี
แล้วก็นำแกลบผสมกับขี้เถ้านะคะ
มีวิธีปลูกผักแบบเป็นมิตร
โรยให้ทั่วแปลงเลยค่ะ
ทั้งกับคน และธรรมชาติ
แล้วก็เกลี่ยดินให้เรียบอีกครั้งนะคะเราก็ใส่ขี้เถ้าค่ะใส่ขี้เถ้าลงไปนะคะ
ครูและเด็ก ช่วยกันทำดินสังเคราะห์ขึ้นมาเองค่ะ
ให้ทั่วเลยค่ะ แล้วเราก็ลดด้วยน้ำ EM นะคะ หรือน้ำจุลินทรีย์นี่แหละค่ะ EM นะคะ ก็คือจุลินทรีย์ที่มีประสิทธิภาพสูงค่ะ
นอกจากทำปุ๋ยจากเศษวัสดุธรรมชาติเพื่อคืนชีวิตให้ดินแบบปลอดสารพิษแล้ว
แต่หนูต้องขอแนะนำคุณลุงนะคะ ใช้น้ำ 10 ลิตรนะคะ
ที่นี่
หรือ1 บัวค่ะ
ยังปลอดยาฆ่าแมลงทุกชนิด
เท่ากับ 2 ฝาหรือ 3 ฝาก็ได้ค่ะ
เพราะเด็กๆมีวิธีการกำจัด
นี่จะเป็นสารขับไล่แมลงที่พวกหนูทำกันเองค่ะ
และไล่แมลงค่ะ
แล้ววิธีสุดท้ายนะคะ ซึ่งได้ผลมากเลยค่ะ เมื่อเทอมที่แล้วนะคะ ก็คือดอกดาวเรืองค่ะ แล้วปลูกหัวแปลงท้ายแปลงเลยค่ะ ทุกเย็นนะคะ เราก็จะเด็ดใบของมันนะคะ ขยี้แล้วก็วางไว้ตรงนั้นแหละค่ะ มันเพราะว่ากลิ่นของดาวเรืองมันจะเหม็นใช่ไหมคะ มันสามารถไล่พวกศัตรูพืชของเราได้นะคะ
สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็น วันใหม่ชวนคุณลุงคุณน้ามาดูของจริงกันที่แปลงผักเลยค่ะ
อันนี้เป็นรูปตัววีที่พวกหนูทำไว้ อันนี้เป็นรูปตัววีที่พวกหนูทำไว้สำหรับคุณลุงนะคะ ชั้นแรกนะคะก็ใส่กิ่งกระถิน กระถินสดค่ะ
สงสัยอะไรซักถามหาคำตอบได้ค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ
นอกจากกิ่งกระถินแล้วนี่กิ่งอย่างอื่นได้ไหม
ได้ค่ะ มะม่วงก็ได้ค่ะ หรืออะไรก็ได้ค่ะ ยกเว้นพลาสติก
วันใหม่และเด็กนักเรียนโรงเรียนวัดวังสวัสดีปลูกผักและใช้ผักเป็นครูเรียนรู้เชื่อมโยง
ค่ะ ได้ค่ะ ได้
ทั้งในและนอกห้องเรียนอย่างสนุกสนาน ขณะเดียวกัน
ค่ะ
เด็กๆก็มีโอกาสเป็นครูตัวน้อยถ่ายทอดความรู้ที่มีอยู่อย่างภาคภูมิใจค่ะ
ค่ะยกเว้นพลาสติก ค่ะ ก็เพื่อปรับดินด้วยนะคะ เพื่อปรับดินให้มันเมื่อก่อนนี้ยังแปลงนะคะ ตรงท้ายๆนะคะ มันแข็งมากเลยนะคะ
ฟังเพลงเพลินๆกันตรงนี้เรายังมีเวลา
ได้ค่ะ
จะรับฟัง
ถ้าเกิดว่า
คนเราบางคราวมีบางครั้งบางเพลงมีคุณค่า ควรรับฟังไม่ใช่หรือ เราเคยจนใจในคำถามทุกๆครั้ง ว่า มีไหมคำตอบสุดท้าย ให้เข้าใจ มารวมพลังทั้งความคิดคิดด้วยความคิดใคร ความคิดมัน มารวมแรงใจแรงไฟฝันฝันและเราทำตาม ความคิดเรา พอเราลงมือมีปัญหาทุกๆครั้ง ว่า มาหาคำตอบสุดท้าย ให้หัวใจ
ได้ความรู้จากวิทยากรตัวน้อย คุณลุงคุณน้าชอบค่ะ
เด็กที่นี่เก่งแล้วก็สอนเก่งดีนะ แล้วก็เขาทำทุกอย่างได้หมดทุกอย่างบางทีดีกว่าผู้ใหญ่ที่จะทำ
ได้มาเห็นที่โรงเรียนอันนี้เขาโรงเรียนนี่อาจารย์เขาดีมาก เขาสอนให้เด็กๆทำแปลงผักปลอดสารพิษ แล้วก็ผมก็จะต้องเอาไปทำดูบ้างนะครับ <laughs> นะ
คิดว่าน่าจะทำครับรอบบ้านพื้นที่เยอะอาจจะทำเพราะได้ความรู้จากเด็กๆไปด้วย
ก็การเรียนแบบนี้นะเขาชอบเพราะว่าการเรียนแบบเนี้ยให้เราฝึกปฏิบัติเองไม่ใช่ว่าให้แบบว่าอย่างเช่นการทดลองใช่ป่ะแทนที่จะทดลองจริงเนี่ยกลับไปทดลองบนกระดาษอย่างเงี้ยมันก็ไม่เป็นการปฏิบัติจริงสู้อย่างเช่นการทำแปลงผักเนี่ยทำให้เราเนี่ยนะฝึกความอดทนความขยันความรับผิดชอบความตรงต่อเวลา เพื่อจะให้นิสัยเนี้ยติดไปจนถึงโต แล้วคุณครูก็สอนพวกเราใช่ป่ะสอนบอกว่าผักทุกต้น แมลงทุกตัวดินทุกก้อนเป็นครูของพวกเราได้
เราเนี่ยนะภูมิใจตรงที่เราได้สอนผู้ใหญ่ด้วยล่ะ ที่เราได้สอนผู้ใหญ่เพราะว่าผู้ใหญ่เนี่ยปลูกผักแต่ละต้นนะแก่น เหมือนเจ้าโต้สุดที่ฟ้าเพื่อนเราเลย
บางคนนะปลูกผักบุ้งไม่เคยขึ้นเลยอะ
<laughs> ใช่แล้วเราเองก็ภูมิใจที่ว่าพอเราได้ผลผลิตออกมาเราก็ได้ไปขายตามเทศบาล หรือตามร้านค้ากลางแบบร้านค้าในตลาดใช่ปะแล้วก็โรงพยาบาล
ตอนแรกๆนะเราก็ไม่ชอบหรอกวิชาเกษตรอะเพราะว่าแทนที่ เรามาเรียนหนังสือเนี่ยผู้ปกครองก็ให้เราเนี่ยมาจับปากกาใช่ป่ะแทนที่จะมาจับจอบจับเสียมแต่พอมาป.6 เนี่ยนิสัยนั้นก็เปลี่ยนไป เพราะว่าการหยอดผักบุ้งเนี่ย
ไม่รู้จักด้วย
ที่เลยมาแล้วไม่รู้จัก
วันนี้วันใหม่และเพื่อนๆสนุกและมีความสุขกับการเรียนจากแปลงผักหลังโรงเรียน เพราะได้คิด ทำ แก้ปัญหา
ที่สำคัญนะ
ประยุกต์ใช้ ทั้งในและนอกห้องเรียนค่ะ
น้องอนุบาล
การใช้แปลงผักเป็นแหล่งความรู้ เป็นแหล่งเรียน แล้วก็ปรับใช้กับหลายวิชาเรียนในโรงเรียน ที่โรงเรียนวัดวังสวัสดีนั้น เป็นตัวอย่างที่ดีมากเลยนะคะทำให้เราได้เห็นเด็กๆรู้จักคิดรู้จักทำเอง ลงมือต่างๆ และถ้ามีปัญหาก็แก้ได้ด้วยตัวเองค่ะ ถ้าหากว่าโรงเรียนไหนสนใจอยากจะทำบ้าง ลองสังเกตบทเรียนจากโรงเรียนวัดวังสวัสดี และนำไปปรับใช้ตามความเหมาะสมของตัวเองนะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือทำให้เด็กๆรู้จักการจัดการกับปัญหา เข้าใจ เรียนรู้ และมีความสุขค่ะ
กิจกรรมท้ายรายการสนับสนุนโดยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
เข้าสู่ช่วงกิจกรรมท้ายรายการที่หลายๆคนรอคอยนะคะ กิจกรรมในขณะนี้เราตั้งชื่อกิจกรรมว่า คำถามท้าทาย ขอถามผู้ชมรายการว่า สิ่งแวดล้อมของเราในขณะนี้กำลังจะเป็นอย่างไร สิ่งแวดล้อมของเรากำลังจะเป็นอย่างไร มีคำตอบให้เลือก 3 คำตอบด้วยกัน ดังนี้ค่ะ
ผมว่าน่าจะแย่ลงเพราะบ้านเมืองเยอะขึ้น คนเยอะขึ้น โรงงานก็เยอะขึ้น ทำให้การฟื้นฟู สิ่งธรรมชาติยากขึ้นครับ
หนูว่าน่าจะดีขึ้น เพราะ คนรู้สนใจสิ่งแวดล้อมมากขึ้น เด็กก็รู้จักสิ่งแวดล้อมมากขึ้น ในโรงเรียนหนูก็จัดกิจกรรมสิ่งแวดล้อม
ผมว่ามันไม่น่าจะดีขึ้นแล้วมันก็ไม่น่าจะแย่ลง ที่มันไม่น่าจะดีขึ้นก็เพราะว่าผมเห็นคนตัดไม้ทำลายป่า เมื่อเราจะสร้างขึ้นเหมือนเดิมมันก็ยากมาก ไอ้ที่ว่ามันไม่น่าจะแย่ลง ก็เพราะผมเห็นคนสนใจเรื่องสิ่งแวดล้อมกันมากขึ้น
ก็คงจะได้ยินแล้วนะคะ มีคำตอบให้เลือก 3 อย่างด้วยกัน ดีขึ้น แย่ลง หรือว่าไม่ดีขึ้น ไม่แย่ลง แต่ละคนมีอิสระนะคะที่จะตอบ ที่สำคัญที่สุดก็คือต้องบอกเหตุผลมาว่า เพราะอะไรถึงคิดว่ามันดีขึ้น มันแย่ลง หรือว่ามันไม่ดีขึ้นไม่แย่ลง เหตุผลที่จะยกมาพูดถึงควรจะเป็นเรื่องใกล้ๆตัว หรือสิ่งที่เราได้สังเกตได้ปฏิบัติ อาจจะเป็นเรื่องราวใกล้หมู่บ้าน ใกล้โรงเรียน หรือว่าใกล้ชุมชนของเราก็ได้ เล่ามาอธิบายมาความยาว 1 หน้ากระดาษนะคะ อย่าให้เกินนั้น คำตอบไหนที่ถูกใจพี่ๆทีมงานทุ่งแสงตะวัน จะได้รับรางวัลก็คือ ทุนการศึกษาทุนละ 1,000 บาททั้งหมด 15 รางวัลด้วยกันนะคะ ถ้าหากว่าใครเขียนจดหมายมา จะต้องเขียนมาก่อนวันที่ 26 กุมภาพันธ์ รับจดหมายถึงวันที่ 26 กุมภาพันธ์นี้ ที่อยู่ของทุ่งแสงตะวัน อีกสักครู่เตรียมจดได้เลยค่ะ พบกับทุ่งแสงตะวันใหม่ สัปดาห์หน้านะคะ
เราก็คาดหวังอยู่หลายๆเรื่องนะครับ ในเรื่องของหนึ่งเขาจะรู้ความเป็นจริง ความเป็นจริงของชีวิตของพี่น้องปากยอ
ก็บ้านผมนี่ มุงหลังคาด้วยตองเกาะครับ
ตองก้อเหรอเป็นยังไงตองก้อ
ครับ ตองเกาะคล้ายๆนี่ครับ
เนี่ย